สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube ที่เข้ามาฟังเจี๊ยบนะคะ ตอนนี้ช่องก็ยังไม่โตอะไร แต่ว่าเจี๊ยบก็อยากจะลงคลิปไปเรื่อยๆ Yes เจี๊ยบอยากจะเล่าให้ฟังว่าการทำงานที่นี่ของเจี๊ยบได้ 6 เดือนเนาะ ใครๆที่เข้ามาดูก็จะรู้ว่าการทำงานที่นี่ 6 เดือนเจี๊ยบได้อะไรมั่ง และเจี๊ยบมาอยู่ UK ย่างเข้าปีที่ 2 แต่เพิ่งเริ่มทำงานได้ 6 เดือน เจี๊ยบก็พูดไปมั่งแล้ว แต่ว่าอันนี้คือเจี๊ยบจะพูดในสิ่งที่เจี๊ยบได้จริงๆ อันดับที่ 1 เจี๊ยบได้ภาษา ได้ต่อยอดเรื่องภาษา ได้พัฒนาภาษาอังกฤษของตัวเองให้ดีขึ้น 2 มารยาท เจี๊ยบได้แน่ๆมารยาท เพราะว่าบางคำที่เราสมัยก่อนเราใช้ภาษาอังกฤษไม่ถูกต้อง เราจะใช้คำพูดผิดๆถูกๆกับคน แล้วเขาก็จะมองเราว่าเป็น rude person ที่เจี๊ยบเคยพูดไป อาจจะเป็นดูคุณเป็นคนยังไง คือเหมือนบ้านเราอะค่ะ สำเนียงส่อภาษา กิริยาส่อสกุลยังใช้ได้อยู่ที่นี่ ไม่มีใครหรอกค่ะที่ชอบคนพูดจาที่ไม่ดีหรือว่าพูดจาไม่เพราะ เขาสอนให้เราพูดเพราะ บางคนอาจจะบอกว่า เออ คนไทยบอกว่า เออ บางคนนะคะ บอกว่า เออ คนพูดปากหวานใจร้าย หน้ากับใจไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะมีแบบนั้น แต่ว่าจริง ๆ แล้ว ทุกคนบนโลกใบนี้ ทุกชาติทุกศาสนา ทุกชาติ ทุกภาษา ทุกคนต้องการได้ยินได้ฟัง 80%ภาษาที่สละสลวยคำพูดที่เพราะ งั้นพ่อแม่พี่น้องเรา ปู่ย่าตายายไม่สอนหรอกเราให้ฟังให้พูดค่ะ ให้พูดขา ให้พูดเพราะให้รู้จักขอบคุณที่นี่เขาก็เหมือนกันต้อง please ต้อง sir ต้องนั่นแหละค่ะคำลงท้ายที่เราจำเป็นต้องใช้ตลอด เราก็ต้องมีเหมือนบ้านเราต้องมีขอบคุณค่ะขอบคุณครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ เหมือนกันค่ะ งั้นทุกชาติทุกภาษาก็คล้ายๆกัน แต่เพียงแต่มันเป็นคนละภาษา อย่าไปหลงเชื่อว่า เออพูดจาดีแต่จิตใจไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยไม่กูเกลียดนักอันพูดคนที่ปากหวานก้นเปรี้ยวอย่างเงี้ยมันก็มีค่ะ อย่างนั้นก็มีไม่ได้เถียง แต่ร้อยทั้งร้อยขอให้พูดดีไว้เถอะค่ะ เพราะว่าคุณจะเข้าสังคมง่ายนะคะสำเนียงสอภาษากิริยาสอสกุลเจี๊ยบขอใช้คำนี้ นี่คือที่นี่จริง ๆ อังกฤษจริง ๆ ก็จะสอนให้เราเป็นคน nice ยิ่งเรามาอยู่ในสังคมหลากหลายเชื้อชาติ หลากหลายวัฒนธรรม หลากหลายความเชื่อ เรายิ่งจำเป็นต้องใช้สิ่งนี้ในการดำรงชีวิตอย่างมาก อันนี้เจี๊ยบอยากฝากคนที่อยากเข้ามาอยู่ใน ต่างประเทศอยากเข้ามาอยู่ใน อาจจะมาทำงานในหลายสังคมหลากหลายเหมือนเจี๊ยบอย่างเงี้ย วันหนึ่งเราอาจจะได้เจอเงี้ย เราไม่รู้อะไรมันไม่แน่ไม่นอน เจี๊ยบก็ไม่คิดว่าเจี๊ยบจะมาทำงานตอน 50 บวก แต่เราก็ได้ทำงาน ถึงแม้เงินเดือนมันจะไม่มาก อันดับ 3 ก็คือได้เงินนี่แหละค่ะ เงินเดือนไม่มาก แต่เราคิดได้แล้วว่าเดือนหนึ่งเจี๊ยบได้คิดเป็นเงินไทยก็ 6-7 หมื่น แต่เราก็ถือว่าเราก็ประสบความสำเร็จระดับหนึ่ง เพราะว่าเราไปรับจ็อบอีก เราก็ได้เกือบ 80,000 เข้าไปแล้ว หักภาษีแล้วเราก็เหลืออยู่ 6-7 หมื่น ก็ดีกว่าอยู่บ้านเรา เพราะว่าเจี๊ยบก็แค่ความรู้ก็แค่ ปวช. ถูกไหมคะ ก็จะไม่ จะเอาอะไรกับมากมาย แค่นี้เจี๊ยบคิดว่าเจี๊ยบโชคดี จะไม่เพ้อไม่ฝัน จะแล้วอันดับที่ 4 ก็คือได้สังคมใหม่ ได้เจอคนใหม่ ได้รู้จักผู้คนว่า เออ คนนี้เขาเป็นยังไง คนนั้นเขาเป็นยังไง ทุกคนเหมือนหนังสือให้เราได้อ่านได้เรียนรู้ เพราะว่าเจี๊ยบมาทำงานที่นี่ก็ค่อนข้างจะฮาร์ดใหม่ๆ ซูเปอร์นางเป็นคนไทย แล้วนางเป็นคนพูดเสียงดัง แล้วเขาก็อาจจะมาแตกต่างจากวัฒนธรรมความเป็นอยู่จากเรา เราก็ไม่อาจจะพูด แต่ว่าสิ่งที่เจี๊ยบโดนก็คือกดดันหลาย ๆ เรื่อง อย่างเช่น เราทำงานไม่ถูกต้อง เรามาใหม่ ๆ เรามาสายอะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะใช้คำพูดที่ไม่สุภาพกับเราอะไรอย่างเงี้ย แต่จะพูดเป็นภาษาไทยนะคะ แต่เราก็ทนเอา เพราะว่าเรามาถึงที่นี่แล้วเราก็ไม่อยากจะ หนึ่ง ไม่อยากให้คนข้าง ๆ เราคือสามีเราเนี่ยมองว่าเราเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อ อันนี้สำคัญ เราก็อยากจะทำ แล้ววันหนึ่งเรามี experience ก็คือว่าทำงานได้จริง ๆ มีประวัติในการทำงาน วันนั้นเราจะโบยบินไปไหนก็ได้ ตอนนี้อะจะบอกเลยว่าจะพร้อมที่จะหางานใหม่ ถ้าเราจะเจี๊ยบไม่แฮปปี้ เพราะว่าจะมีประวัติการทำงานที่นี่ อังกฤษเขาให้ความสำคัญตรงนี้มากนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวจะค่อยพูดให้ฟัง โอเค บ๊ายบายค่ะ